สวัสดีครับ วันนี้ลุงดำก็พามาลู่รอบใหญ่รอบหนึ่ง รอบนี้ก็ ยกคาอยู่นะครับ ตอนนี้ แต่นิ้วยอรู้สึกหักแล้วนะครับ ก็มีนี่รถแมคโครของทางราชการ มาล้วงผักตบชวาไปแล้ว ตอนนี้ก็รอบอย่างหนึ่ง รอบนี้ก็สมบูรณ์ดีนะครับ แต่นิ้วยอนี่หักแล้ว อันนี้ประมาณ8 เมตร คูณ8 เมตรเหมือนกันความกว้างของหน้ายอนะครับ นี่ใหญ่มาก นะครับ หากินตามทุ่งน้ำยาวไปนู้นตอนนี้ลุงดำก็พามาดูว่า ยอนี่ มีกี่หลัง ดูกัน นะครับ แต่ละหลังก็ทำคล้ายๆกัน สมัยก่อนนี่เขาจะทำไม้ทั้งหลังเลย เดี๋ยวนี้ก็มาทำไม้ผสมเหล็ก เพื่อความคงทนและก็ สะดวกสบาย ในการเข้าลิ้มเข้าไหลที่มาการยกยอ ตอนนี้ก็อยู่ด้านนี้ นี่เห็นไหม พามาดูยอยกยอกัน แต่ละอย่างมาก็ดู เครื่องมือหาปลา นะครับลุ่มน้ำนี่ก็ยาวไปนู้นที่แหล่งน้ำท่วมฝั่งนู้นก็มี น้ำจากคลองใหญ่คลองนี้ เข้าท้องไอ้ตรงที่เราเห็นขาวๆฝั่งนู้น น้ำท่วมนะ หุ่นน้ำท่วมทุ่งนานะคลองนี้เป็นคลองน้ำไหลมาจาก เมืองกาญ ไหลมาจาก จระเข้สัมพันธ์ไหลมาฝั่งนี้ แล้วก็แยกมาฝั่งนี้ ฝั่งนู้นก็จะลงสุพรรณบุรีอีกทีหนึ่ง แยกไปสองสายสามสายนะครับ นี่ ลุงดำก็พามาดูฝั่งนี้ที ว่าไอ้ทุ่งน้ำที่น้ำท่วมยอที่มีหลายๆอัน อยู่ไหนบ้าง ตอนนี้ก็ยอก็ จะหมดแล้วครับยออย่างนี้ นะครับ ยอหมดแล้ว เพราะ อาจจะเป็นเพราะน้ำก็มีนะครับ อาจจะเป็นเพราะ ไอ้พวกปุ๋ยค่ายาค่าหญ้าอะไรอะ พอมันลงน้ำเสร็จแล้วปลาก็เริ่มจะสูญพันธุ์ เพาะมาใหม่ก็เพาะไม่ทันนะครับ ตอนนี้ สิ่งสำคัญผักตบชวาเยอะอะไรเยอะ นะครับ ทุกอย่างทุกวันนี้ผสมผสานกันหลายๆอย่าง นี่ก็ยออย่างหนึ่งนู้นหากุ้งหาปลากัน นะครับ แต่ก่อนนี้ยอฝั่งนี้ก็เต็มไปหมด ห่างกันคนละ ประมาณสัก คนละประมาณสัก คนสัก ไม่ถึงแล้วคนละกิโลนะครับ คนก็กิโลก็นับได้ว่า คนละครึ่งกิโลนี่ก็500 เมตรก็จะมียออันหลัง500 เมตรก็มียอหลัง ตอนแรกลุงดำมาอยู่ใหม่ๆเมื่อสมัย20 ปีที่แล้ว ยอเต็มเลยนะครับ ปลาชุมมากเดี๋ยวนี้ก็ เศรษฐกิจหรือการทำนาของคนเราก็เปลี่ยนไป ใช้ระบบปุ๋ยฆ่าหญ้ามันเยอะนะครับเร่งความงามของต้นข้าว พอใส่เสร็จแล้วพอน้ำหลากมาก็เข้าทุ่งปลาก็ตายหมด นะครับอันนี้ก็มีผลได้ผลเสียของทุ่งน้ำที่ท่วมนู้นไกลๆไปยัน นะครับ แค่นี้นะครับจากลุงดำครับมาดูยอนะครับสวัสดีครับ